สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ลูกอ่อนรีวิวนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการคลอดลูกในห้องน้ำนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นกับตัวของออยเองนะคะ ก่อนอื่นออยก็ขอฝากช่องของแม่ลูกอ่อนรีวิวด้วยนะคะ ทั้งในทาง YouTube แล้วก็ใน TikTok นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของออยด้วยนะคะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ค่ะก็ ขอเล่าประสบการณ์เลยนะคะ ประสบการณ์ของออยเนี่ยก็คือออยเนี่ย ท้องที่สองนะคะ ท้องนี้เป็นท้องที่สอง แล้วก็เกิดเหตุการณ์ก็คือตอนนั้นเนี่ยประมาณตอนตี 5นะคะออยก็มีอาการ ก็คือตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ มีอาการก็คือปวดท้องเหมือนปวดอึธรรมดานะคะ ออยก็เลยไปเข้าห้องน้ำนะคะ ไปเข้าห้องน้ำตามปกติ แต่ว่าพอหลังจากที่ออย